จะดีกว่าไหมพี่ ถ้าเกิดมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งคอยตอบคำถามให้พี่ตลอดเวลา จะเป็นตีหนึ่งตีสองจะเป็นตีสามตีสี่จะมาตอนตีห้า บางคนนะฮะตลาดนะฮะบางตลาดเนี่ยเริ่มมีการซื้อขายกันตอนประมาณตีห้า คือคนต่างจังหวัดบางคนตื่นเช้ามาก แล้วก็ช้อปปิ้งกันแต่เช้าก็มี แต่ไม่ว่าพี่จะนอนหลับอยู่หรือเปล่า จะมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งคอยตอบคำถามให้พี่ตลอดเวลา ดีไหมครับพี่
ดี
คำถาม service แบบนี้ ทำได้แค่ในเมืองไทยเหรอ
ต่างประเทศ
ไม่ใช่ครับ ต่างชาติก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเราไป global แน่นอน แพลตฟอร์มแบบนี้เท่าที่ผมรู้ ทั่วโลกนี้ยังหาแพลตฟอร์มที่สร้างมาเป็นแชทบอทเพื่อการขายจริง ๆ จังๆนะ ยังไม่มี มีแชทบอทไหมมีครับ ที่แบบตอบมาเซตคำตอบนู่นนี่นั่นอัตโนมัติมีไหมมี แต่สร้างมาเพื่อการขายจริง ๆ ให้พวกพี่ทุกคนในห้องนี้ได้เก็บฐานข้อมูลลูกค้าจริง ๆ แล้วก็สามารถที่จะ follow ลูกค้าได้จริง ๆ ตามช่วงอายุตามประเภทของการที่เขาซื้อสินค้าพวกพี่ๆจริง ๆ ยังไม่มีครับ แชทบอทของเราไม่ได้ต้องการมาเพื่อเป็นแชทบอทแบบ ตอบคำถามคนทั่วโลกไม่ใช่ เราต้องการตอบโจทย์นักขายค่ะ